แม่นบ่ มึงซื้อหยังหมอบลงหมอบกูบอกให้หมอบ หมอบ
ผมว่า
หมอบเออหมอบอย่าสู้
ศาลา ศาลา
ศาลาเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นกัน เด้มอไซค์แม่นบ่
นี่มอไซค์ นี่ศาลาศาลาศาลา
ใส่คือบ่เห็น
สลายไก่นะครับ
บ่เห็นศาลาเด้นี่ศาลาอยู่นี่แม่นบ่
ศาลานี่แม่นศาลา
บ่เห็นมีเด้
รถจอดอยู่ทางนี่ครับแค่เชียงสอด
บ่เห็น
ที่ครับไปเนี่ยไป
อาขี่ขี่ขี่มาสอนมาเยอะ มามาขึ้นมา
เดี๋ยวนะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
นั่งดีๆกอดดีๆ ศาลาศาลา
เอาละรถ
รถ
นี่ครับรถจอด
ใส่ ใส่รถ ใส่รถ ใส่รถ
มาหันนี่นี่นะครับ
เออมองหันเออขั้นมองหัน
โยไปใส่มาครับรถจอด หอยหอยนำนะ
มันเห็นเจ้าอยู่บ่
บ่เห็นหรอกครับ
ฮะ
ผมก็ขี่ไกลมาด้วยนะ ตัวตัวหาหนูหัวหน้าครับ
มันขั้นแดงนี่ขี่สอดเข้าสอดครับ แดงดำแม่นบ่ครับผม
เออแดงเออแดงดำ
บ่เห็น
คือบ่คือบ่เห็น
เอ้าจอดอยู่นี่อยู่ จอดอยู่เหี้ยมทางเลยครับ มันไปใส่
มันได้ขี่ลงออกไปไหนอยู่บ่
โอ้วันนี้จอดอยู่ข้างทาง ไอ้ผมกับตัวนี้ขี่รถไกลไปนะเห็นรถจอดอยู่
บ่มันมีเฮือนหลังหนึงอยู่หั่นมีรถอยู่ได้จอดอยู่ได้
นานเพื่อนอยากว่าเราไปถามอยู่ในหัน
ไปไปถามไป
ไปใส่ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเออนี่นะข้างบ้านนั่งนี่นะนี่นะนี่นะครับ
นี่รถ ไปเอินมา เขียนไปเอินตำรวจมา เขียนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป ตามมารถ ไป ไปไปขี่ไปตำรวจ ไปไปขี่ไปนะ อันนี้เปิดแฟลชเปิดแฟลชเปิดแฟลชเครื่องมึงเปิดไฟ แม่นบ่ แม่นบ่ มึงซื้อหยังหมอบลงหมอบกูบอกให้หมอบ หมอบ
ออกมา
หมอบเออหมอบยาสู ยาสูกู ยาสู
หมอบลง
ยาสู
หมอบลง
อืม บ่ต้องสู้เฮ้ยซื้อหยังมึงบอกซื้อกูมา
ตาคอนละ
ฮะเออโอเค
แมน
ปล่อยมาดิ
ว่าดีดี
ก็ปล่อยมา
มันเย็นอ่ะ
เออ ไอเอารถมาเลย
มาเด้อเดี๋ยวรถ มาขึ้นรถทำ
ลุก ไป ช่วย
ไปไปหาหาเห็ดตัวทีตัวแดน
เดี๋ยว ซื้อซื้อจริงได้ยัง
ซักว่า
นามสกุล
ซาเจีย
โอเคไปผู้ต้องหาตามหมายจับเด้อเดี๋ยวกลัวหมายมึงเบิ่งในรถไปผู้ต้องหาหมายจับคดีวางเพลิงไป
แต่คน
คดีข่มขืน ข่มขืนวางเพลิง เอามอไซค์ ออกมาดิมอไซค์
สองคนนะครับ ไป ยังบอกข้ามาหาแม่มึงยังบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวทับไปนี่สองตัวบ่ครับ
เดี๋ยวไอ้ไปจอดอยู่ปากทางหมองไฟได้นะ วนออกวนไปข้างหน้าเลย